โอ้ my god ลูกค้า ได้รถไมล์น้อยสุดในตลาดมาอีกแล้ว บอกเลยว่าใครที่อยากได้ Kia Grand Carnival นะคะ วันนี้การได้มาแล้วไมล์สามหมื่นโลไม่น่าเชื่อในปี สองพันสิบเก้า เลย ใครกำลังหารุ่นนี้อยู่ อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะ เพราะว่าไม่มีในตลาดอีกแล้วมันนี่เลยค่ะ Kia Grand Carnival นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น อี เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า กันเลยนะคะ บอกเลยว่าได้สีขาวสุดสวยเลย และคำว่า Kia Carnival ก็คือรถตู้นะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งที่สมรรถนะดีช่วงล่างนุ่มนะคะ มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึง สาม บานนั่นเอง เดี๋ยวลูกค้าบอกคุณการ เอะเอะทำไมมันยังแบบว่าไม่ใหม่เท่าไหร่นะ ก็มันยังไม่ได้ล้างไงลูกค้า ได้มาสดๆร้อนๆเมื่อตะกี้เลยนะคะ อยากจะโชว์นั่นเอง เพราะว่าไม่เคยได้ Kia Grand Carnival ไมล์สามหมื่นโลมานานมากๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะลูกค้า วันนี้จัดให้แล้วจ้า แล้วบอกเลยนะคะว่าสภาพสวยไมล์น้อย ต้องคันนี้ของจริงนี่ให้ดูเลยนะคะ ทั้งหมดสี่แถวนะลูกค้า ต้องบอกก่อนว่าเกียร์เนี่ยเขาพับแนบสนิท โอ้โห ไม่เห็นเลยอะแถวสุดท้าย แต่ไม่เห็นเราก็ต้องโชว์จ้า นี่การโชว์เลยนะ โอ้โห โอ้โห นี่คือดึงยากมาก เพราะเขาน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ นี่การให้ดูเลย เบาะแถวสุดท้าย ใหม่กริบของจริงนะ คันนี้สวยมาก หาตัวจับยากจริงๆลูกค้า คืออยากจะบอกเลยว่าใครที่อยากได้นี่นะคะ Kia Grand Carnival ให้กับครอบครัวสักคันหนึ่งไมล์น้อยๆแบบนี้ นี่ฝาท้ายไฟฟ้าก็มีอย่าลืมคันนี้เลยนะคะ นี้สวยมาก การไล่ให้ดูเลยนะคะ บอกเลยว่าเกียร์นะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่ามีบันไดให้แล้ว ประตูไฟฟ้าก็ครบ อย่า อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวจะเลยไมล์ของเราต้องโชว์สักหน่อยนี่ ไมล์สามหมื่นโลนะจ๊ะ ของแท้ของจริงนะคะ แล้วก็ภายในคือใหม่มากนะคะ หน้าจอมีครบเลยนะคะ แล้วจะไม่โชว์หรอ เอกสาร เดี๋ยวพออุ๊ยคุณการไม่น้อยน้อยอะไร เอกสารไม่มี นี่จ้ะ ยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะ คู่มือ เอกสารครบ นี่นะคะ book service ก็ครบนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไป โชคดีมาก นี่เลยนะคะ รถสวยเอกสารครบนะคะ หน้าจอสองจอ จอหน้าจอเพดานนะคะ ครบจริง แล้วบอกคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ หน้าจอคือ connect ได้หมดนะ ถึงได้บอกว่าเกียร์น่าใช้มาก เป็นรถครอบครัวที่นั่งได้จริงนะคะนี่ อันนี้อาจจะเลอะนิดนึงนะลูกค้า เพราะว่านี่เพิ่งจะมาจริงๆ นี่ยังดำอยู่เลยนะคะ บอกเลยวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ Kia Grand Carnival นะคะ สองจุดสอง อี เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวไมล์เท่าไหร่ ไมล์สามหมื่นโลนั่นเองน้อยสุดในตลาดของจริง นี่ขนาดสภาพยังไม่ได้ล้างนะ ยังสวยสุดขนาดนี้ การบอกเลยใครอยากได้รีบทักมาเลยนะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าคุณการสนใจคันนี้มากๆ inbox มาได้เลย บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงเป็นยังไงมาดูกัน